โอเค
คุณจิมมี่ดูแลตัวเองไงฮะ
ก็ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราแบบทำงานมาเหนื่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยได้นอน เพราะว่าเวลามันจะติดต่อกันมากอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ผมก็เลยส่วนใหญ่จะพยายามนอนให้หลับให้เร็วที่สุด แล้วก็มีการออกกำลังกายเออมันจะได้ทำให้หน้าเนี่ย
ครับ
fresh ขึ้นมา
fresh ขึ้นสดใสอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ครับ
แล้วคือถ้าไม่มีเวลานะครับผมก็นี่เลยครับ Slim Concept ครับผมใครนะครับที่สนใจนะครับอยากดูแลผิวแล้วก็สุขภาพนะครับ
นั่นน่ะ
ครับ
มาเจอกันได้ที่นี่เลยนะครับผมแบบทีมงานคุณภาพนะครับ
อ๋อ
พร้อมให้บริการอย่างแน่นอนครับ
สุดยอดมาก
ดีครับ
ๆ ครับ ทอมมี่ แม็กนัทครับ
ครับผม
ครับผม
ก็
อ่าไม่ฝาก
ครับก็
ก็
อ่าอ๋อ
วิธีการดูแลตัวเองของผมนะ
ใช่
อ่
ครับผม
ครับ
า
ฮะ
เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ เชิญครับ
ครับ ต้องต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยว่าช่วงเนี้ยแบบว่าแบบงานช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่างานก็เริ่มแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับผม แต่ว่าสิ่งที่ตามกลับมาก็คือทำให้เราแบบมีเวลาพักผ่อนน้อยลงเนี่ยครับผมแล้วก็นัทก็จะเน้นเป็นการแบบว่าดื่มน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่านัทเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำมากๆ แล้วก็น้ำเครื่องดื่มที่ชอบที่สุดก็คือน้ำเปล่านะครับผมนะฮะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเป็นคนใสๆครับผมเป็นคนใสๆใสเหมือนน้ำเปล่าฮะ
ฮะ
ไม่ธรรมดา
แต่แต่ว่าบางทีก็อาจจะมีความซ่าเหมือนโซดาบ้างครับผม
อ่า
อ่าเป็นความกลมกล่อมฮะ
อ่ะ คุณแม็กซ์เสริมครับ
ครับคุณแม็กยังไงฮะ
ครับผมใช่ครับซ่าจริง
อ่า
ครับผมก็ใช่ฮะก็อย่างที่
แป๊บนึงก่อนอื่นนะครับซ่าแล้วชอบหรือเปล่าครับ
อ่าโห
ผมอ่ะอืม
โอเค นั่นแหละครับคือคำตอบอ่ะตอบไปหรือยังครับ
ครับ ยังยังฮะ
ครับอืม
ก็ ก็ดูแลตัวเองใช่ไหมครับยิ่งเอ่อปกติผมจะนอนนอนไวใช่ไหมฮะตื่นแต่ช่วงนี้ก็จะนอนน้อยลงใช่ไหมครับเราก็ต้องมีเราก็ทานวิตามินเยอะมากช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับมากกว่าเดิมแหละเพราะว่าเราได้พักผ่อนน้อยใช่ไหมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็ได้มีโอกาสได้เครื่องนี้กลับไปนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันดียังไงนะครับ
อืม อ่า ใช่ครับผมเป็นเครื่องนาโนสเต็มเซลล์นะครับผม
จริงๆนะครับ ครับ
เรียกได้ว่า
ใช่
สรรพคุณดีงามมากๆครับผม
ครับผมก็
อ่า
อะไรนะครับขอบคุณครับ
เก่งมากครับเก่งมาก เอาละครับ นี่ก็คือเคล็ดลับการดูแลตัวเองของทั้ง สี่ ท่านนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันมีอีกหนึ่งวิธีครับ
ครับ
ที่ดีไปกว่านั้น คุณรู้ไหมครับคืออะไร
คืออะไรครับ
ไม่รู้เลยครับ
อ้าว คือการให้ Slim Concept ดูแลไงครับ
อ๋
เออใช่ครับ
อ่า
ครับ
อ
เพราะ ว่า
Slim Concept นี่สำคัญกับพวกเรามาก ทุกคนรู้ใช่ไหม
ใช่รู้สิครับผม
แล้ววันนี้ครับผมมีสอง Product ที่ต้องบอกว่าทุกคนต้องได้ลอง
มันคือ product อะไรเหรอครับ
อ้าว ถ้าอยากรู้เราต้องเชิญผู้รู้
ครับ
อ่า
ขอกราบเรียนเชิญแม่อ้อมคนขึ้นมาบนเวทีด้วยครับ
สวัสดีครับแม่อ้อม
มาแล้วครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
เชิญแม่อ้อมเลย
ครับ
ับ
ครับเชิญเลยครับ
ตรงกลางเลยครับ
แม่อ้อมบอกแม่ยืนรอนานมากแล้วลูกเรียกแม่สักที
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานของเราคุณ
สวัสดีนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่หน่อยครับ
ปุณภาเตชะโรจน์กุลค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคือขออนุญาตคั่นจังหวะเพราะว่า